จับปลา
จับสัตว์ป่าป่าต่างๆได้หลายอย่าง อันนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเรื่องแห เรื่องมองเรื่องอ้วน สุ่มเยอะแยะเลยตอนนี้ก็เห็น ตัวใหญ่ อันนี้พวกไส้พวกอะไรต่างๆอันนี้ จะเป็นโดยทั่วไปอันนี้เป็นรอบ ดักรอบต้องมันกู้เจ้าชู้ต้องมันเกี้ยว
ก็มีอะไรทั่วๆไปก็มีใช่ไหม
นี่ก็จะเป็นพวกแหพวก อะไรต่างๆหมวง การที่ใส่ปลาที่ดักปลาที่เก็บปลา ก็จะมีแบบหลากหลายจนกระทั่ง แล้วก็ เป็นสุภาษิตอันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใส่ลงไป บางคนก็เอามาเป็นของขลังนะทุกวันนี้ เอาใส่ใส่ดักเงินดักทอง มีทุกอย่างอันนี้ก็เรียกว่า
อ๋อไปสุ่มปลากัน
อันนี้แบบปลาจับปลาเอาสุ่ม
เคย เคยเคยไปนะอาจารย์ <laughs> ผมเคยไปนะตอนที่ผมไม่เป็นครูที
จ้ะ อ่าฮะ
ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาเวลากลับบ้าน
อ่า
พอที่บ้านเราเป็นบ้านนอกมันมีอะไรเหมืองน้ำหนองน้ำ
จ้ะ อ่าอ่า อ่า
พอช่วงฤดูเดือนเมษาน้ำมันจะขอดแห้งแล้วก็เนี่ยมันไร้แต่เนี่ยเอาเอาสุ่มไปเนี่ยมีปลาเยอะสุ่มจิตโอ้ยสนุกนะอาจารย์สุ่มไปสนุกนี่เพราะมันเป็นเป็น
จ้ะ อ่าอ่าอ่า เต็มเลยอ่าใช่
เป็นเป็นมันอยู่ในป่าไงมัน
มันเป็นบ่ออ่าบ่อน้ำเริ่มแห้ง
มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ในป่าน้ำมันขอดลงแล้วปลาก็เยอะเห็นตรงประโยชน์โอ้ยคนเต็ม
ใช่น้ำ น้ำเริ่ม ใช่ ใช่
สนุกดีเหมือนกัน
น้ำใช่น้ำเริ่มแห้ง
ไปยังไปกับเพื่อนนะไปทำบาปนะ
อันนี้ใส่ อ่า อ่า อันนี้ก็เอารอบๆไปเนี่ย อะไรอย่างเบ็ดถงอันนี้เบ็ดอ่ะเบ็ด
นี่เก็บ
เบ็ดก็มีที่จับปลาหลากหลาย วิธีการหาวิธีการจับก็แล้วแต่คนเจอ เอาใส่เอารอบเอาใจนี่ก็ มีหลากหลายรูปแบบอย่างที่ตักขึ้นมาก็ได้ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะหมวง ข้องบางทีก็เรียกข้องบางทีก็เรียกหมวง
อะไรนะหวง
หมวงโคราชเรียกหมวง
หวง อ๋อ ที่บ้านเรียกข้อง
<laughs> อ่านะเป็นข้องที่ทนแต่โคราชก็เรียกหมวง
แหละเครื่องมือใส่ปลาขนาดจับปลากังช่วยชั่วชั่วคราวเนี่ย
จับปลาใส่หมวงใช่ใช่ จะ เออ
เนี่ยไว้ชั่วคราวไงนานปลามันตายเนาะ
เออใช่ใช่นั่น
กว่าที่เราจะเอาปลาไปใส่ขังไว้
มาเรียงแค่แล้ว หมวง ข้อง
แล้วผู้ใหญ่เนี่ยเรียกข้อง
ปลาทั้งข้อง <coughs> แต่โคราชเห็นจะเรียกหมวงบอกเอาหมวงมาหน่อยหมวงที่ใส่ปลา ใส่พวกรอบพวกด่างอะไรต่างๆ <coughs> แล้วแต่
นี่กัด
ครับ
กัดตาเล็กกัดตาใหญ่
อ๋อเนี่ยเขาก็ไต่ไต่ก็จับปลาปลาเข้าเต็มไปหมด
นั่น
<coughs> จะจากลากขึ้นเรือ อันนี้ก็จะเป็นที่ดักปลาไปวางไว้ตอนเช้าก็ไปกู้ ใส่นอนของนั่ง
ใช่
มีใส่นอนใส่นอน
ปัจจุบันอาจารย์ที่ผมว่าใส่หนอนเนี่ยที่ใส่ก็ทำไม้ไผ่ใช่ไหมเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าใส่หนอนเนี่ยไม่ได้เป็นไม้ไผ่เป็นเป็นเตาอบแบบนี้แต่ว่าไอ้ไอ้โครงเหล็กอันที่เป็นสี่เหลี่ยมมันมันทำเป็นช่วงขนาดนี้ได้
จ้ะ อ่าจ้ะ อืม อืม อ่าฮะ จ้ะ
เป็นช่วงช่วงแล้วเอา
อืม
เอานั้นมาห่อเข้าเสร็จแล้วเวลาเก็บก็เก็บช่วงเก็บมันเลย
อืม อ๋อเก็บไว้
เวลาเปิดก็เปิดแต่มันมีมีอันมีอะไรเนี่ยเรียกงาใส่อะไรเนี่ย
จ้ะ เอางา
ไอ้นั้นเนี่ยมีทุกตอนนะทุกตอนทุกตอนทุกตอนข้าวไปได้ออกไม่ได้ข้าวได้ออกไม่ได้
<coughs> อ๋อ <coughs> อ่า ครับ
แล้วก็มีดวงไฟอยู่ข้างใน
จ้ะอ๋อดักเข้าไป
ดวงไฟที่เขาใส่ข้างในแล้วมันติดริมนั้นเนี่ยไอ้ติดพื้นอย่างเงี้ยทุกอย่างข้าวหมดเลยข้าวไม่เหลือ
อ่า
ข้าวไปจนเต็ม
<laughs> เพราะดักทาง ดักทางเอาไปไปทางหน้าอย่างเดียว
ข้าวไม่เหลือครับ
วันเววันเวห้ามถอยกลับ <laughs> วันเว อะไรเยอะแต่ว่าดักไปไม่รอดนะแต่ว่าคนฉลาดขึ้น
ต้องกลับไป
แต่ว่าสัตว์จะเริ่มจะ <laughs> แย่ลง
สัตว์อะไร อันนี้นี้อันนี้ลักษณะเหมือนกับไซนั่ง
<laughs> ไม่ฉลาด อ่าอ่า
ไอ้ตัวนี้ใส่ตัวนี้ยกไม่ได้นะจ๊ะ
อ๋อนี่เราอ๋อ
เขาเรียกว่ามลุ
จ้ะ
หรือใส่มลุมลุหรือใส่ไอ้ตัวนี้คือตั้งแต่ที่ไม่สามารถยกขึ้นได้ที่ผมชี้อาจารย์ดวนสามารถเอาขึ้นกลางวันได้กลางคืนเอาลงแต่ตัวนี้ไม่ต้องอันนี้คือเดินถ้าเราเอาขึ้นเอาพวกนี้ขึ้นมาแล้วขัดใครออกได้ไปลงเหมือนเดิม
อืม จ้ะ อือฮึ จ้ะ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
ที่ผมเคยทำแบบนี้อาจารย์สมัยที่ผมทำประมงที่ผมยังยังอยู่บ้านที่กำลังเรียนอยู่นั้น
จ้ะ อ่า